ฝนฟ้า น่าจะตกอยู่นะพี่น้องนะ นู่นพี่น้อง มองไม่เห็นเขาเลยครับ ฝนตกในบ้านแหละพี่น้องแต่ว่า ข้างนอกไม่ค่อยแรงเนาะพี่น้อง พี่น้อง นี่นกรโกยขึ้นมาพี่น้องนี่ นี่เป็นอึ่งไม้แดงเนาะพี่น้องเนาะตัวงามๆเลยพี่น้องนี่ อือหือนี่พี่น้อง เอา ครับผมก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ มาพบกับนกรทัพราชคือเก่าพี่น้องวันนี้จะมา หาจับอื่นพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะก็ ฝนตกพี่น้องช่วงจังหวะนกรหยุดงานพอดีพี่น้อง วันนี้ก็มาคนเดียวพี่น้องใช้เดียวเลยวันนี้ มาดู พื้นที่ไปก่อนพี่น้องฝนตกตรงนี้ก็ถือว่ายังแรงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานมีตัวมีแต่ไหมก่อนจะพาไปดูหมาย หาจับอื่นก่อนพี่น้องว่าจะมีผลงานหรือเปล่าอ่าว่าจะมีน้ำลงไปขังเยอะไหมพี่น้องเราต้องไปดูกันก่อนพี่น้องสำรวจหมายสำรวจพื้นที่ก่อนเนาะในช่วงที่มีเวลาพี่น้องก่อนที่ว่าจะมืดแล้วก็ อึ่งลงแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมีตรงไหน เนาะพี่น้องคนก็จะอาจจะเยอะเนาะอ่ะไปครับผม อ่ะพี่น้อง นกรก็ มาถึงกระท่อมที่นกรจะ มาปักพักแรม ในการหาจับอึ่งค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นนี่แนวสันเขาเนาะพี่น้อง น้ำก็จะไหลลงเขาแต่ว่าไม่รู้ว่าฝนมันจะตกแรงแค่ไหนพี่น้องไปดูกันก่อนครับ ไป ไปดูกันพี่น้อง ว่ามันจะมีน้ำไหม ในคลองพี่น้อง ถ้ามีน้ำ เราก็มีโอกาสได้ตักอึ่งพี่น้อง ไปดูกันครับผม ก็จะมีน้ำนิดๆหน่อยๆพี่น้อง ตกเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะไม่รู้ว่าน้ำจะขังไหมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีน้ำขังก็ มีโอกาสได้ตักอึ่งแน่นอนพี่น้อง แต่ว่านครเห็นเขาออกไปทางนู้นพี่น้อง แนวสันเขานี่แหละ หลายเลย อุ้ยมีน้ำมีน้ำอยู่พี่น้อง เอาละพี่น้อง มีน้ำพอได้ มีอึ่งออกไหมเอา น้ำเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะพอได้ พอได้หาอยู่พี่น้อง นี่ มีน้ำออกก็มีโอกาสที่จะได้ตักอึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้ำออกพี่น้อง นี่ มีน้ำไหลพี่น้องนี่ น้ำไหลครับผม เอา มีโอกาสได้ตักอยู่พี่น้อง แต่ว่า เราจะลงไปรอ นี่ เราจะลงไปรอตรงไหนที่มัน ที่มันมี ที่ตัก ที่เป็นอ่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก่อนจะไปสำรวจก่อนพี่น้อง อ่ะไปครับผม ไปสำรวจดูอ่างตรงไหนที่มัน ที่มันใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นเวิ้งใหญ่ๆเนาะ ถ้าตรงไหนมีเวิ้งใหญ่ๆตรงนั้นได้ตักอึ่งแน่นอนพี่น้องไปครับผม พี่น้อง อึ่งยางร่องตรงนี้ครับ อึ่งยางก็จะใส่ตามต้นไม้นี่พี่น้อง นั่น เอาพี่น้องไปดูกัน ก่อนว่ามีแน่นอนอ่ะเสียงอึ่งยางร้องนะพี่น้อง มีแน่นอนพี่น้อง มีตรง ตรงที่เป็นตะลุกแน่นอนพี่น้อง แต่ว่า เราต้องหาให้เจอก่อนที่จะมืดนะพี่น้อง เราจะได้ มาเตรียมตัวตักตรงนี้เลยเลยพี่น้อง อ๋อ จะมีหรือเปล่า แต่ว่าน้ำไหลมาเรื่อยๆนะพี่น้อง น้ำไหลมาจากเขาเนาะ เราต้องไปดู ต้นเขาอะ น้ำมันมาจากตรงไหนพี่น้อง ถ้าเรารู้ว่าน้ำมาจากตรงไหนนะ เราก็สามารถที่จะมี เห็นที่หมายได้พี่น้อง เอา บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้องติดเขาเลยพี่น้องผม นี่ครับ นี่ครับผม ใช้เดียวเลยพี่น้องวันนี้ สำหรับการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้น้ำไหล น้ำไหลเขาพี่น้อง อ่ะพี่น้อง แล้วก็มาดูนี่ ตาม ขอบแนวคลองเนาะพี่น้องคลอง ก็ยังไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังไม่เห็นอ่า ตรงไหนที่มันจะเป็นอ่า เวิ้งน้ำกว้างๆที่น้ำมันรวมพี่น้อง น้ำมันไหลรวงเราเราเราอึง มันจะลงไข่เนาะพี่น้องอึงจะลงวางไข่พี่น้อง แล้วก่อนขออนุญาตสำรวจก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไปสำรวจด้วยกันพี่น้อง ว่าจะมี อ่าแหล่งน้ำที่ สามารถให้อึงลงไข่ได้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูกันว่า จะมีหรือเปล่าเอาไปกันครับพี่น้องไป อ่ะพี่น้อง หลังจากไปสำรวจไม้มาเนาะก็ ไม่มีตรงไหนที่มันมีแอ่งน้ำใหญ่ๆเลยพี่น้องก็ เดี๋ยวมาดูกันคืนนี้ว่าจะมีอึ่งร้องไหมพี่น้อง แต่ว่าเข้าไปข้างในครับ ข้างในนู้นเนาะเขาเรียกโคกใหญ่พี่น้อง เขาเลยไป ตรงนี้ที่นครจับตรงนี้คือเขาเรียกละละเลิง หนองตลาดพี่น้อง มันก็จะเป็นละเลิงเป็นดินละลุลงพี่น้อง อยู่ข้างล่างเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแนวสันเขา น้ำก็จะไหลลงมาจากคลองพี่น้อง ไหลลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำยังไหลอยู่พี่น้อง ก็ไม่รู้ว่า จะมีอึ่งออกไหมแล้วก็ฝนก็กำลังจะลงเม็ดมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ก่อนว่ามีแน่นอนแต่ว่า จะน้อยหรือมาก อันนี้ต้องมารอดูผลงานเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวก่อนขออนุญาตพักผ่อนพี่น้อง รอให้มืดค่ำแล้วก็ค่อยออกจับกันพี่น้อง ครับผม
ภาพไปแล้วเด้อ มันขนาดไหนนี่
พี่น้องดูสมาชิก นี่
เดี๋ยวไปเอาทีเด้อเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาว่าว่านี่มาอย่างไงยืด
สมาชิกหลายอยู่พี่น้อง อ่ะพี่น้อง เสียงอึ่งร้องละไปดูกันพี่น้อง ว่าจะมี ได้จับ มากน้อยแค่ไหนเนาะพี่น้องเนาะ ไปไปดูกันครับผม สมาชิกเพิ่งมาตอนค่ำนี่พี่น้อง เอา เดี๋ยวไปดูกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกมาก็ไม่แรงมากหรอกพี่น้องแต่ว่าพอแต่อึ่งมันร้อง ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะก่อนจะพาไปดูก่อนพี่น้อง มันร้องตรงไหนนี่ พอเห็นไหม โอ้ยเดินยากเกิน อืม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ การหาอยู่หากินเนาะ ลองครับน้อง โอ้ ลองไป จะเห็นไหมพี่น้องเอ้ย ลองในป่าสารพัด นี่นกพี่น้อง ไม่เห็นครับผม หายากอยู่นะพี่น้องนะ มันไม่มองไฟด้วย แล้วก็จะใช้สวิงตักนะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราเดินลงไปจับในน้ำมันจะตื่นพี่น้อง มุบลงหายเลยแหละ อู้ลองพี่น้องพี่น้อง ไม่ป่านะ โอ้ ลองในป่าพี่น้อง อืมลองในป่านี่ อืมพี่น้อง ไม่เห็นเลย เอา ขึ้นทางบนดีกว่าพี่น้อง พี่น้อง ก่อนจะพาจับอึ่งโคกเนาะพี่น้องเนาะในป่าในสวนมันพี่น้อง โอ้ไม่ใช่เขียดตะปาดพี่น้องโอ้ มันก่อนขวดอึ่ง เอาไปดูที่นู่นก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ก็ มาถึงไม้อึ่งแล้วพี่น้อง แต่ว่า เงียบไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมี พอได้ตักไหมพี่น้อง อีกอย่างนะพี่น้อง ก็มีไม่เยอะพี่น้อง คนตักแต่สองตัวละ เดี๋ยวเข้าไปดูกันพี่น้อง โอ้ย เดินมาไกลมากเลยพี่น้อง เอาพี่น้องมาดูกัน อ่ะพี่น้องมาดูกันครับผม สองตัวเนาะ ก่อนตักได้สองสี่ตัวนี่แหละพี่น้อง ตักไม่ทัน ก็ถ่ายให้ดูไม่ได้พี่น้องไม่เห็นนี่เนาะพี่น้อง จะเป็นอึ่งยางพี่น้อง เห็นไหมครับอุ้ยปุ๊บกำลังเข่าคู่เลยพี่น้องนี่ครับผม เอา ก็ใส่ถุงก่อนพี่น้อง อึ่งยางเนาะ สามตัวพี่น้องนี่ ปึ๊บ แล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นอึ่งปากขวดพี่น้องนี่ ตัวไม่ตัวครับผมนี่พี่น้องโอ้โหโดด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  เป็นตัวไม่ตัวพี่น้องนี่นี่ครับผม เอาเดี๋ยวก็ขออย่าไปตักก่อนพี่น้องไปหาก่อนเนาะเพราะว่า อึ่งไม่ค่อยออกพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวค่อยมา ชมผลงานกันทีละนิดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อู้กองอะไรนิดนึงพี่น้องพอได้ต้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่เดี๋ยวก่อนให้ดูพี่น้อง ก็ส่วนมากเป็นอึ่งยางพี่น้อง นี่ อึ่งยางเนาะ อึ่งปลาขวดไม่ค่อยได้พี่น้องไฟคนเยอะมากเลยพี่น้องเออ พี่น้อง เนาะไฟคนเต็มเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง หาเรื่อยๆเนาะ ครับผม อ่ะพี่น้อง มีคนได้นิดนึงพี่น้อง พอจะได้ต้มเอ้า เข้ามากันแล้วพี่น้องไปดูดูเขาได้หลายกันไหม ไปดูกันพี่น้อง เขาลองกดกัดกดกัดอยู่นะ มันก็จะได้ไม่เท่าไม่หลายหรอกพี่น้อง จะได้พอๆกันนี่แหละพอได้ ต้มนี่แหละพี่น้อง เออมันไม่ค่อยออกฝนมันไม่ค่อยแรงพี่น้อง อู้ ไปดูดูเขาได้หลายไหมพี่น้อง เดินยากพี่น้อง
เอ๊ะอาก็เคยจะเจ๊ก็ปรับฟังเด้อ
นี่
ไหนอื่นเขา
ไม่เต้
จับไงอีหมานเกิน
ไหน ไหนแต่เจ๊เอ้ย
นี่
จับยังไงคือ
ไหนอึ่ง
ฮะ
ไหนอึ่ง
ได้อีกไหมได้สามสี่ตัวนี่
<laughs> นี่น้อง อืม อืม
ไม่ชื่นใจน้อย
อืม
โอ้ยแก
เออ
มันถิ่นมันหลายหรือไม่ได้มาดามมันดูอ่ะ
ฮะ
ไอ้แก
ตรงไหน
นี่ตัวมันกองๆฮะ
เออ เหมือนมาถามมาดูไหนพันหน่อย
นี่ด้วย
ไหนพันหน่อยได้อีกตัว
นู่นพาน้อยอยู่ก็ถุงนู่น
โอ้
อยู่ก็นารถนู่น
พันหน่อย อืมโอ้ได้หลายอยู่นี่คุณน่ะ
ลงเท้าด้วยด้วย
โอ้ นั่น พี่น้อง อืมดู
ต้องสิ
ของ ของพันหน่อย มีรองเท้าด้วยพี่น้อง
อืมรองเท้าด้วย
โอ้
จะสอนไงกันหลาย
อ่ะพี่น้อง ตามไอ้ น้องน้ำมันไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็จะพามาจับอึ่งโคกพี่น้อง จับอึ่งโคกกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปครับผมไปดูกัน พี่น้อง มันก็จะออกมา โคกๆนี่พี่น้อง นี่ เป็นอึ่งไม้แดงเนาะพี่น้องนี่ ตัวก็ไม่ค่อยโตเนาะพี่น้องนี่นี่ครับผม อึ่งไม้แดงครับ อ่ะแล้วก็ขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง ก็จะเดินหาตามร่องมันนี่แหละพี่น้อง มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะพี่น้องนั่นมันมุบลงแล้วพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับผม มันก็จะอยู่อยู่ใน อยู่ในดินเนาะพี่น้องมันจะออกมาไม่ได้เนาะเพราะว่า ฝนมันไม่ค่อยแรงพี่น้องนี่ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะพามาหาเห็นไหมมันปิดแล้วพี่น้องเอา เดี๋ยวก่อนขออนุญาตจัดการกันพี่น้อง พี่น้อง นี่นกรกูขึ้นมาพี่น้องนี่ นี่เป็นอึ่งไม้แดงเนาะพี่น้องเนาะตัวงามๆเลยพี่น้องนี่ อือหือนี่พี่น้อง เอา นี่แล้วก็ขออนุญาตจัดการกันพี่น้อง <laughs> ข่าวถุงเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ เอา พี่น้องไปดูกันต่อครับผม เอา ตาหายพี่น้อง ถ้าเราจำไม่ได้นี่ เรียบร้อยนะพี่น้องนี่ นี่ มันต้องจี้ตาไว้พี่น้องนี่ อันนี้คือตัวไม่ตัวพี่น้องอ่ะ ไปรุ่น ตัวต่อไปพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะตัวมันไม่ตัวพี่น้องนี่ อ่ะ ไปดูกันต่อพี่น้อง นี่ พี่น้องนี่ นี่ครับผม มันก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ เอาก่อนขออนุญาต จัดการก่อนพี่น้องนี่ครับผม นี่ตรงโกยขึ้นมาพี่น้องนี่ นี่ครับผมตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่ครับ นี่ เอา ไปดูตัวต่อไปพี่น้อง ไปครับผม ไปดูตัวต่อไปพี่น้อง นี่ มันก็อยู่ตามร่องมันพี่น้อง นี่ลงแล้วพี่น้องลงแล้ว นี่นี่นี่ลงแล้วพี่น้อง นี่นี่ เอาแต่ก่อนนี้จกให้ดูพี่น้อง อึ๊บโอ้อยู่ลึกตัวนี้พี่น้องนี่ตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่ เออไม้แดงเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอาไปรุ่นตัวต่อไปพี่น้องปิดไว้เขาจังหน่อย ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปรุ่นกันต่อพี่น้อง ก่อนก็ส่องเห็นตาเนาะ ตรงไหนเนาะมุบเลยพี่น้องเอ้ย มุบลงละ โอ้ย เดินไวจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวจะลบ ลบตานี่มองไม่เห็นเลยนะพี่น้องเนาะ อ้าว มองไม่เห็นจ่อยพี่น้องเอ้ย อืมมองไม่เห็นเลยพี่น้อง อยู่ ตรงไหนเนาะที่นี่ นี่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 พี่น้องถ้ามันลบตามันจะมองไม่เห็นพี่น้องนี่ นี่นี่นครนี่จุกให้ดูพี่น้องนี่นี่ถ้ามันลบตามันจะมองไม่เห็นพี่น้องนี่ตัวใหญ่นะพี่น้องนี่ นี่ครับผม อ๋อ นี่พี่น้อง เอาไปรุ่นตัวต่อไปพี่น้องไปหากันต่อ ไปพี่น้อง ไปรุ่นกันต่อครับผม นี่ ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างบนเลยพี่น้องนี่ ตรงนี้โอ้ ตัวนี้เป็น อึ่งกระโดนพี่น้อง อึ่งปากขวดเนาะอึ่งกระโดนพี่น้องนี่ นี่ครับผม เอา จัดการก่อนพี่น้อง โอ้โหเสียงร้องดังมากเลยครับ พี่น้อง ไปจับกันต่อ นกรส่องไฟไปนี่ เห็นประมาณสองตัวเลยพี่น้อง เห็นประมาณสองตัวเนาะช่วยจำหมายได้ไหมสามตัวพี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอึ่งปากขวดพี่น้องนี่ นี่ออกมาจากรูพี่น้องนี่ นี่อึ๊บอึ่งปากขวดพี่น้องแล้วก็ อีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนเนาะ ลบมันลบมันลบพี่น้องมันลบตา ลบตาก่อนถอยหลังมาพี่น้อง อืม มันอยู่ประมาณสัก ตรงไหนเนาะพี่น้อง จะเห็นไหมเนาะ มันอยู่ในรูรูพี่น้องมันไม่ออกมาถ้าเรามองไม่เห็นนี่ก็คือ มันมุบลงเลยพี่น้อง โอ้ย แต่ตัวเดียวพี่น้อง หาจุดไม่เจอพี่น้อง เอา เดี๋ยวค่อยมาดูกันพี่น้อง ไปดูกันต่อพี่น้อง ก็จะอยู่ในหลุมนี่นี่ นี่รูนี่พี่น้องนี่ นี่เขาจะเขี่ยดินขึ้นมานี่พี่น้อง ประมาณนี้เนาะนี่ นี่ครับรูเขานี่พี่น้อง เอาแล้วนครจะ กุยให้ดูนี่พี่น้อง เอาไปหากันต่อพี่น้อง ครับผม พี่น้อง นู้นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูพี่น้อง มันอาจจะวอบแวบวอบแวบเนาะพี่น้อง ถ้าใส่กันสั่นปุ๊บมันจะมองไม่เห็นพี่น้องมันจะมืด มันจะมืดไปเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่พี่น้อง นี่คือต้นมันเนาะพี่น้องนี่นี่นี่ เอา นี่ครับผม จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นอึ่งโคกเนาะพี่น้องเนาะ อึ่งที่ว่ามันออก เราฝนมันตกมันไม่มีน้ำเลยพี่น้องนู้นนครเฮจวนเนาะพี่น้องไปจับกันพี่น้อง นี่ อาจจะวอบแวบวอบแวบหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหมถ้าเรามาไม่ทันพี่น้องเขาจะมุบลงพี่น้องแล้วมันจะมองไม่เห็นตาพี่น้องนี่เห็นไหม นี่ครับผม นี่นี่ นี่ครับผม เอาไปหากันต่อพี่น้อง เอา ไปตามกันต่อพี่น้องโอ้นครเฮก็ ตัวนึงครับพี่น้อง นี่ นี่ครับผม นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่ มืออาจจะเปื้อนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนใส่ถุงก่อนครับ มาพี่น้อง ไปดูกันต่อครับผม ใช่หรือเปล่า ตอนก็เริ่มเบื่อๆแล้วพี่น้อง โอ้ไม่ใช่ทำ <laughs> สายตาก็เริ่ม ฟางๆแล้ว จับอึ่งโคกแล้วพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวไปหากันต่อเจอเดี๋ยวนะก่อนจะเปิดให้ดูพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ก่อนเจอละ ก่อนจะเปิดให้ดู ขามลองมันมาก่อนพี่น้อง มันจะอาจจะหายากๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อุ้ยอึ่งตัวนี้อุ้ย ตัวนี้เป็นอึ่ง อึ่งปากขวดหรือว่าอึ่งกระโดนนะพี่น้องนี่ นี่ที่เขาเรียกกันอึ่งกระโดนนะพี่น้อง อึ่งปากขวดนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับผมนี่นครจุกมานี่ พี่น้อง เป็น เขาเรียกว่า หาอึ่ง อึ่งโคก อึ่งอะไรนะ จับตามันนะพี่น้อง เขาเรียกอึ่งอะไรนะ อึ่งที่ว่าฝนมันตกไม่ถึงนะพี่น้อง มันตกไม่ถึงไอ้น้ำที่จะขังเนาะแต่อึ่งมันอยากจะออกเนาะพี่น้องเนาะมันก็ออกมาดูว่า ตรงไหนมีน้ำขังหรือว่ามีไอ้ เขาเรียกว่า พอ พอน้ำจะวางไข่นะพี่น้อง มีพอที่จะวางไข่นะพี่น้อง เขาก็ออกมาดูฟังเสียงดูว่า เขาพอจะไปถึงไหมถ้าเขาไปถึงเขาก็ ออกไปหาจุดที่เสียงอึ่งมันร้องลงไข่นะพี่น้อง ก็ มันเป็นอึ่งเขาเรียกอึ่งโคกพี่น้องอึ่งโคกเนาะที่ว่า มันมันยังออกจาก จากรูไม่ได้พี่น้องเพราะว่า ฝนมันไม่แรงพอพี่น้องแต่ว่าอึ่งเนี่ยอยากจะออกไปเนาะพี่น้องเอาเดี๋ยวไปหาตัวต่อไปก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้อง ตัวนี้ไม่ใช่นะพี่น้องนะดูดีๆนะพี่น้อง <laughs> ตัวนี้เป็นเขียดตะปาดนะพี่น้องเนาะนี่ เป็นเขียดตะปาดนะพี่น้องตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เราไม่นิยมกินกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ จะเป็นเขียดตะปาดครับผม เออ ไม่นิยมพี่น้อง เอา ไปครับหาตัวใหม่ครับผม พี่น้อง ไปตามมันต่ออู้อยู่ไกลอยู่พี่น้อง ต้องเดินขามเนาะพี่น้อง ลองมันเขาเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ทำให้ของเขาเสียหายพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง นี่ครับผมนี่ นี่ครับนี่ นี่ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้พี่น้องพอได้ตุ้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ครับผม เอาไปดูตัวใหม่กันพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็ แล้วก่อนพามาจับอึ่งอึ่งโคกให้ดูเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอึ่ง น้ำหรือว่าอึ่งที่ลงไข่เนาะพี่น้องมันก็ไม่สามารถที่ถ่ายเห็นได้ทุกฉากทุกตอนนะพี่น้องเนาะเพราะว่า ถ้าเราเดินลงไปใกล้ถ่ายใกล้อึ่งมันอาจจะบุ๊บลงน้ำเรา หาไม่เจอนะพี่น้อง บางทีเราเอาสวิงต้องใช้สวิงยาวๆตักนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อกี้นี่นักกรก็ได้พาพี่น้อง จับอึ่งโคกเนาะพี่น้องเนาะตาม ร่องมันเนาะพี่น้องเนาะ ที่ชาวบ้านปลูกไว้ในสวนเขาแต่ว่าเราก็ไม่ได้เหยียบต้นมันนะพี่น้องก็คือว่าเราหาเดินตามตามร่องเนาะพี่น้องเนาะแต่มันมีอีกหมายหนึ่งพี่น้อง อีกหมายหนึ่งนี่ร่องทั้งนั้น ไม่รู้ว่าจะมีคนจับหรือเปล่าพี่น้องแล้วก่อนจะพาไปดูพี่น้องถ้าเกิดว่า มี มีอึ่งหรือว่าไม่มีคนจับนะก็จะพาจับตรงนั้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันพี่น้องไปครับผม อ่ะพี่น้อง นกรก็มาถึงหมายตรงที่มันโล่งเนาะที่นกรบอกเนาะพี่น้อง มาได้เจอกบตัวหนึ่งพี่น้องนกรเอาสวิงขอบเอานี่พี่น้อง นี่กบตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็อึ่งนกรตักได้ประมาณสามสี่ตัวพี่น้อง แล้วมันก็เงียบละน้องน้อยๆพี่น้อง อึ่งร้องไม่ร้ายหรอกพี่น้อง มีไม่หลายตัวเนาะ เอาเดี๋ยวมาดูกันพี่น้องก่อนจะจับกบก่อนพี่น้องอึ๊บนี่ไงพี่น้อง อึ๊บ นี่พี่น้องกบ เอาเดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง นี่ครับผมกบหนึ่งตัวพี่น้อง โอ้เป็นกบตัวเมียพี่น้องแต่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่พี่น้อง นี่ครับผม เอาพี่น้องนี่แล้วก็ใส่ร่วมกันเนาะพี่น้องแล้วก็เอา ถุงอยู่ที่รถไม่ได้เอามาพี่น้อง ใส่กบรวมกันเลยพี่น้องไม่เป็นไรหรอกวะ ตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็อึ่งนี่ทีละก้อนตักได้พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง นี่ อึ่งนี่พี่น้อง เนาะ ทีละก้อนตักได้อุ้ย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 โดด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  อุ้ย อุ้ยสามตัวพี่น้องเอ้ยสี่ตัวพี่น้องนี่ อ๋อก้อนใส่ถุงก่อนพี่น้องนี่ตัวหนึ่งพี่น้องนี่นี่ครับผม นี่ อ๋อ นี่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 ตัวหนึ่งได้สี่ตัวพี่น้อง คุ้มอยู่ขี่รถมาพี่น้องไม่ไกลแล้วครับ นิดเดียว อ๋อ เดี๋ยวก็จะนั่งดูฟังเสียงก่อนพี่น้องว่า มันจะลองอีกไหมพี่น้อง แล้วค่อยไปดูกันถ้าเกิดไม่มียังไงก็เดี๋ยวละก่อนจะพาส่อง ส่องตาอึ่ง อึ่งไม้แดงเนาะพี่น้องทีละก้อน พาทีละก้อนพาไอ้ ไอ้จับเมื่อกี้นี่แหละเอา เดี๋ยวจะลองดูพี่น้องว่าจะมี ไหมอยู่ทางป่ามันเขานี่เนาะพี่น้อง อ่ะไปดูกันครับผมไป พี่น้อง นี่ก่อนเจออะไรพี่น้อง คือพี่น้อง นี่ครับ บ้านละก้อนเรียกว่า งูแสงอาทิตย์พี่น้อง นี่ นี่ครับผม บ้านละก้อนเรียกว่างูแสงพระอาทิตย์พี่น้อง อ่ะ ไปแล้วพี่น้องอืด พุด อ่ะ ได้เวลากลับบ้านเนาะพี่น้องแล้วก็จับได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณสัก เกือบสองโลพี่น้อง โลกว่าเกือบสองโลแล้วพี่น้อง เนาะก็พอได้ต้ม สำหรับการหาอยู่หากินวันนี้พี่น้องก็ พอได้อยากได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หาอยากเลยเกินพี่น้อง ฝนไม่ค่อยแรงครับ ก็พอ แล้วก็ออกมาปุ๊บ มาดูหมายเนาะพี่น้องคนเต็มเลยพี่น้อง โอ้โห คนเยอะมาก มาดูหมายไว้ก็ไม่ได้จับหมายที่นกรมาดูพี่น้อง คนเยอะจริงๆ แล้วก็ นกรก็ ขับรถมอไซค์ดู เอ่อฟังเสียงเอาพี่น้องตรงไหนพอลอง มีจุดละตัวสองตัวแล้วก็เอาไปจอดจับแล้วก็ ไปจับอึ่งโคกพี่น้องจับอึ่งโคกเนาะ จุดหนึ่งเสร็จปุ๊บนกรก็ ขยับไปต่อพี่น้องขยับไปเรื่อยก็ ประมาณนี้พี่น้อง พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้องโอ้จะ สองหม้อต้มเลยพี่น้อง กิน แต่ละปีเนาะพี่น้องเนาะการหาอยู่หากินก็ประมาณนี้แหละครับของนากรพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาพี่น้อง ก็ถือว่าการหาอยู่หากินสำเร็จลุล่วงเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันพี่น้อง ก็ขอขอบคุณเนาะ พ่อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ดูคลิปคลิปนี้เนาะพี่น้องเป็นการจับอึ่งเนาะการหาอยากหากินก็จะประมาณนี้พี่น้อง สำหรับวันนี้นะก่อนก็ ขอลำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ ไปพี่น้อง